สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ
ผมชานมครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีชุด Hometheater ระดับพรีเมียมมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ
ครับที่เป็นการจับคู่กันนะครับระหว่าง AVR นะครับจากทาง Onkyo รุ่น TX-NR7100 นะครับจับคู่กับลำโพง Klipsch Reference Premiere นั่นเอง
ก็ขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับว่าทำไมแบรนด์ Klipsch กับ Onkyo ถึงมาจับคู่กันได้นะครับ
นั่นสิครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรในส่วนของแบรนด์ Onkyo นะครับแต่เดิมเนี่ย Onkyo เนี่ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1946 นับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะเกือบๆ 80 ปีเข้าไปแล้วนะครับนักเล่นเครื่องเสียงชาวไทยเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ Vox International Corporation นะครับซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกับลำโพง Klipsch เนี่ยได้ทำการควบรวมบริษัท Onkyo รวมถึง Intrega นะครับเข้ามาไว้รวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนะฮะเราก็เลยเหมือนกับว่าได้เห็น Klipsch กับ Onkyo เนี่ยมาอยู่ด้วยกันได้นะครับ
ซึ่ง Integra เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ sub นะหรือว่าแบรนด์ลูกของทาง Onkyo นั่นเอง แต่ว่าจะเป็น AVR ที่เรียกว่าระดับพรีเมียมกว่า ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือนอีกหนึ่งทางเลือกเข้ามาให้นักเล่นเครื่องเสียงชาวไทยเนี่ยได้มีตัวเลือกในการเลือก AVR ได้มากขึ้นนั่นเองครับ
เท่ากับว่าในปีนี้เราก็จะได้เห็นทั้ง Onkyo แล้วก็ Intrega นั่นเองนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะโฟกัสกันที่ AVR ของ Onkyo นะครับรุ่น TX-NR7100 รุ่นนี้ คุณสมบัติคร่าวๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับภาคขยาย 9 Channel นะครับกำลังขับ 100 วัตต์ต่อ Channel วัดที่ 8 โอห์มโดยอ้างอิงมาตรฐาน FTC นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไปใช้งานร่วมกับชุดลำโพง Dolby Atmos หรือ DTS:X เนี่ยก็จะรองรับถึง 5.1.4 หรือ 7.1.2 เลยทีเดียวครับ
ครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้งานในห้องขนาดไหน หรือขึ้นอยู่กับความถนัดหรือว่าความต้องการในการติดตั้งของแต่ละคนนั่นเองนะครับ
ครับและนอกจากนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยยังได้รับการรับรองมาตรฐานอย่าง THX รวมถึง IMAX Enhanced ด้วยนะครับ
และแน่นอนนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยก็ยังรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos และ DTS:X อีกด้วยครับ มาดูในส่วนของช่องต่อที่เด่นที่สุดของ AVR เครื่องนี้เลยนะครับ นั่นก็คือให้ HDMI in นะครับมาทั้งหมด 6 ช่องกับ HDMI out 2 ช่อง ซึ่งความพิเศษของ HDMI สำหรับ AVR เครื่องนี้เนี่ยก็คือเป็น HDMI เวอร์ชัน2.1 นะครับที่รองรับนะการส่งสัญญาณภาพผ่านนะครับ Pass through ได้สูงสุดถึง 8K 60 Hz เลยทีเดียว รวมถึงนะยังรองรับการส่งผ่านสัญญาณภาพแบบ 4K 120 Hz ได้อีกด้วย เรียกว่าถูกใจนะแล้วก็ครบครันทั้งสายดูหนังและสายเล่นเกมนะภายใน AVR เครื่องนี้เลยครับ
และในส่วนของ HDMI out นะครับรุ่นนี้ก็คือให้มา 2 ช่องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ HDMI out main เนี่ยซึ่งเป็นช่องหลักเนี่ยก็จะรองรับมาตรฐาน eARC หรือ Enhanced Audio Return Channel นั่นเองนะครับงั้นถ้าเชื่อมต่อกับทีวีที่รองรับเนี่ยก็จะรองรับมาตรฐานระบบเสียงสูงสุดก็คือ Dolby Atmos แบบ True HD เลยทีเดียวนะครับ
ครับแล้วก็ HDMI เนี่ยก็ยังรองรับการส่งสัญญาณภาพทั้งในรูปแบบ HDR10 Plus และ Dolby Vision อีกด้วย
ก็เรียกว่าถ้าเกิดเอาไปใช้งานดูมาตรฐาน HDR เนี่ยก็ถือว่าครบหมดทุกมาตรฐานที่มีในปัจจุบันเลยทีเดียว และเนื่องจากรุ่นนี้เป็น Network AV Receiver นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาพร้อมกับคุณสมบัติทางด้าน Network โดยรองรับการเชื่อมต่อทั้งแบบมีสายผ่าน LAN นะครับ รวมถึงไร้สายผ่าน Wi-Fi ซึ่งจะรองรับทั้ง 2 ระบบนะ ก็คือ 2.4 แล้วก็ 5 GHz ครับ
ครับแล้วก็ตัว AVR เครื่องนี้เนี่ยก็ยังรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธด้วย แต่ว่า AVR เครื่องนี้นะครับแน่นอนแหละว่ามันจะรองรับการเชื่อมต่อนะครับจากมือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยเข้ามาเล่นเพลงที่ตัวเครื่องใช่ไหมครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่บลูทูธเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Bluetooth Transmitter มาให้ด้วย ก็คือนะครับตัว AVR เนี่ยจะสามารถนะส่งสัญญาณบลูทูธนะไม่ว่าจะเป็น Input ต่างๆ เช่น Blu-ray เครื่องเล่นเกมเนี่ยไปที่หูฟังของเรานะครับใช้ในกรณีที่สมมุติเวลาเรานำ AVR ตัวนี้นะไป set up ไว้ในห้องนอนของเรา แล้วตอนกลางคืนเนี่ยคุณลูกหรือว่าคุณภรรยานอนหลับใช่ไหมฮะแต่เราอยากดูหนังต่อเนี่ยก็สามารถส่งสัญญาณนะฮะผ่านบลูทูธเนี่ยเข้ามาที่หูฟังบลูทูธไร้สายเพื่อรับชมหนังต่อไปได้นั่นเองครับ
คือจริงๆแล้วความสามารถในการเชื่อมต่อหูฟังของ AV Receiver เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ จริงๆ AVR ทุกเครื่องเนี่ยสามารถเชื่อมต่อหูฟังแบบมีสายได้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าพิเศษ เพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อหูฟังแบบไร้สายได้นั่นเองครับ ซึ่งจะรองรับมาตรฐานถึง aptX HD เลยทีเดียว
ครับเรียกว่าจัดเต็มนะฮะ
ทีนี้มาดูในส่วนของช่องเชื่อมต่อทางด้านหน้ากันบ้างนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยให้มาหลายรูปแบบนะ แต่ว่าที่เด่นที่สุดก็คงจะเป็น HDMI in นะครับ
ครับก็คือช่องข้างหน้านี้เอาไว้สำหรับเวลาจะเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กหรือว่าอย่างเช่นเวลาเพื่อนมาบ้านเอาเครื่องเกม Nintendo Switch มาเนี่ยเราก็สามารถเชื่อมต่อด้านหน้าได้อย่างสะดวกง่ายๆเลยไม่ต้องคอยอ้อมมาเชื่อมต่อด้านหลังให้วุ่นวายนั่นเองครับ
แต่ว่าจะมีข้อแม้นิดนึงนะครับ ก็คือช่อง HDMI in ทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นมาตรฐาน 2.0 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะรองรับมาตรฐานภาพเนี่ยสูงสุดแค่ 4K 60 Hz เท่านั้นนะครับ ยังไม่รองรับ 8K รวมถึง 4K 120 Hz
ทีนี้เรามาดูในส่วนของลำโพง Klipsch Reference Premiere กันครับ
พอพูดถึง Klipsch นะครับ ก็แน่นอนว่าจุดเด่นเนี่ยที่เราเห็นแล้วเรารู้เลยนะว่าเป็น Klipsch เนี่ยก็คือลักษณะโครงสร้างแบบปากแตรนะครับ หรือที่เรียกว่า horn นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นรุ่น Reference Premiere เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ horn ที่เรียกว่า Tactic Horn
ครับ
Tactic Horn เนี่ยก็จะเป็น horn ลักษณะแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ที่เขาเรียกว่า 90 คูณ 90 องศา
ซึ่งจริงๆผมสังเกตเห็นว่าลำโพง Klipsch ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น Tracting Horn อยู่แล้ว แต่ว่าดูรุ่นนี้มันดูมีความพิเศษนิดนึงตรงบริเวณรอบๆทำไมลักษณะมันเหมือนคล้ายๆยางนะจริงๆเป็นแบบไหนครับ
ต้องบอกก่อนว่าลักษณะ horn เนี่ยมันจะใช้หลักการสะท้อนเสียงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายทอดย่านความถี่สูงนะครับ แต่ว่า วัสดุปกติที่สะท้อนเสียงมากๆเนี่ยมันอาจจะ boost ย่านความถี่เสียงบางย่านนะให้โด่งล้ำขึ้นมาได้นะครับ การใช้งานวัสดุแบบซิลิโคนเนี่ยที่ Klipsch เลือกใช้เนี่ยก็เป็นการเหมือนช่วยให้การสะท้อนเสียงของ tweeter เนี่ยมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นก็คือความเพี้ยนต่ำลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ tweeter ที่อยู่ใจกลาง Tactic Horn นะครับสำหรับรุ่น Reference Premiere เนี่ยเขาก็จะใช้วัสดุอย่างไทเทเนียม ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุที่มีความแกร่งเหนือกว่ารุ่น Reference ซึ่งเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดังนั้นในส่วนของการตอบสนองย่านความถี่สูงเนี่ย Reference Premiere เนี่ยก็เลยสามารถรองรับได้ไกลถึง 25 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ในขณะที่รุ่นต่ำกว่าอย่างรุ่น Reference เนี่ยจะได้แค่ 21 กิโลเฮิรตซ์เท่านั้นเองนะครับ
แล้วส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของดอกลำโพงวูฟเฟอร์นะหรือว่าที่หลายคนเรียกกันว่าดอกทองนั่นเองนะครับ
จริงๆแล้วมันเป็นสีทองแดงนะครับ ซึ่งสีทองแดงที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากวัสดุที่เรียกว่า spun copper cerametallic woofer นะครับ cerametallic เนี่ยก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างเซรามิกกับ metal นะก็คือโลหะ เหตุผลก็เพื่อทำให้ตัว cone woofer เนี่ยมันมีน้ำหนักที่เบานะครับ การตอบสนองก็จะทำได้ฉับไวมากยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าถ้าเป็นรุ่น Reference Premiere เนี่ยก็จะถูกยึดเข้ากับโครงสร้างแบบเหล็กหล่อชิ้นเดียวนะครับเนี้ยในการประคองตัววูฟเฟอร์เวลาที่ต้องทำงานรับระดับเสียงที่ดังมากๆเนี่ยก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น
ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่อคายเบสทางด้านหลังของตู้ลำโพงนี่เองนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าของ Klipsch Reference Premiere นะท่อคายเบสเขาจะเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมซึ่งจะต่างจากลำโพงทั่วไปที่เป็นแบบกลมๆนะครับซึ่งภายในตัวตู้นะครับจะใช้ตัวท่อนะเป็นทรงยาวปลายมนนะครับผมที่จะช่วยให้เสียงเบสเนี่ยมีการไหลผ่านนะของอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นจึงทำให้เสียงเบสเนี่ยมีความแม่นยำและถูกต้องกว่าท่อกลมแบบทั่วไปนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าได้ลำโพงรุ่นไหนมาบ้างนะครับโดยแต่ละรุ่นที่ได้มาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นใหญ่สุดในลำโพงแต่ละรูปแบบของซีรีส์นี้เลยนั่นเองครับ
โดยในส่วนของคู่หน้านะครับจะเป็นลำโพงตั้งพื้นรุ่น RP 8000F ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะติดตั้งตัววูฟเฟอร์เนี่ยขนาด 8 นิ้วคู่นะครับแน่นอนว่าในการตอบสนองย่านความถี่ต่ำเนี่ยก็ย่อมลงได้ลึก จริงๆแล้วเนี่ย Reference Premiere เนี่ยจะมีลำโพงหน้าตาแบบเดียวกันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็คือจะมีการฝังลำโพง Dolby Atmos Enable Speaker ไว้ด้านบน
ก็คือจะมีลำโพงลักษณะแบบนี้เนี่ยฝังเข้าไปในด้านบนของตัวตู้เรียกว่าเหมือน 2 in 1 เลย
ซึ่งชื่อรุ่นเนี่ยจะเป็น RP 8060 FA นะครับ แต่ว่าเหตุผลที่เราเลือก RP 8000F ร่วมกับ RP 500 SA เนี่ย เนื่องจากว่ารูปแบบนี้เนี่ยมันจะให้ความยืดหยุ่นในการติดตั้งมากกว่า
และในตอนเริ่มต้นการใช้งานนะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะนำลำโพงรุ่นนี้เนี่ยไปติดตั้งด้านบนของลำโพงตั้งพื้นคู่หน้านะครับเพื่อใช้งานเป็น Dolby Atmos Enable Speaker แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนการติดตั้งเนี่ยเราก็สามารถประยุกต์นะครับนำลำโพงตัวนี้เนี่ยไปติดตั้งเป็นลำโพง surround เป็นลำโพง front high หรือว่าไปนำไปติดตั้งด้านบนของเพดานเนี่ยในรูปแบบลำโพง top surround ก็ได้เช่นเดียวกัน โดยที่ลำโพงรุ่นนี้นะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ด้านหลังของตัวตู้ลำโพงเขาเนี่ย จะมีนะครับสวิตช์สำหรับการเลือกรูปแบบการติดตั้ง หรือว่าเลือกรูปแบบการใช้งานมาให้เราปรับได้ด้วยนั่นเองครับ
ซึ่งถ้าหากเราจะใช้งานในรูปแบบของลำโพง Dolby Atmos Enable Speaker นะครับ เราก็ต้องสับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง Atmos แต่ว่าถ้าจะไปใช้งานเป็นลำโพงรูปแบบอื่นๆเนี่ยก็ให้สับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง Surround ถัดมาเป็นในส่วนของลำโพง center นะครับ ก็คือรุ่น RP 504C รุ่นนี้ได้ถือว่าเป็นลำโพง center ขนาดใหญ่นะครับ โดยจะติดตั้งตัววูฟเฟอร์เนี่ยขนาด 5 นิ้วถึง 4 ดอกด้วยกัน และสำหรับลำโพง surround นะครับ เรามี 2 ทางเลือกนะครับ โดยสามารถใช้งานรุ่น RP 600M ซึ่งเป็นลักษณะแบบลำโพงวางขาตั้งตัวใหญ่ที่เห็นอยู่นี้ได้นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะใช้ดอกวูฟเฟอร์เนี่ยขนาด 6.5 นิ้ว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีอีกหนึ่งทางเลือก คือเราสามารถใช้งานลำโพง surround ในรูปแบบของลำโพงไบโพนะครับ ในรุ่น RP 502S ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ โดยความแตกต่างเนี่ยด้วยลักษณะของลำโพงไบโพนะครับ มันจะยิงออกไป 2 ทางพร้อมกัน
ใช่เหมือนลำโพงสองด้านแบบนี้
เพราะฉะนั้นมุมกระจายเสียงก็จะกว้างกว่าลำโพงลักษณะนี้นะครับ
ครับซึ่งลำโพงไบโพลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับใช้งานในพวกระบบเสียงแบบ 5.1 หรือเกิดใครที่ต้องการแบบว่าให้เวทีเสียงด้านหลังเนี่ยมีความกว้างนะครับก็สามารถใช้ลำโพงแบบนี้เนี่ยช่วยเพิ่มความกว้างของเสียงและมุมกระจายเสียงด้านหลังเนี่ยให้กว้างโอบล้อมมากยิ่งขึ้นได้ครับ
แต่สำหรับการใช้งานร่วมกับระบบเสียงยุคใหม่อย่าง Dolby Atmos แล้วก็ DTS:X นะครับ การใช้งานร่วมกับลำโพงลักษณะนี้เนี่ยแบบลำโพงวางขาตั้งทั่วไปเนี่ยจะให้ทิศทางเสียงที่มีความแม่นยำมากกว่าครับ
และสุดท้ายนะครับสำหรับลำโพงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในชุด Hometheater นะครับนั่นก็คือลำโพงซับวูเฟอร์รุ่น SPL 120 นั่นเอง โดยรุ่นนี้นะครับจะเป็นลำโพงซับวูเฟอร์นะครับที่มาพร้อมหน้าดอกลำโพงใหญ่ถึง 12 นิ้วนะครับโดยดอกลำโพงเนี่ยจะใช้วัสดุการออกแบบแบบเดียวกับลำโพงหลักเลยครับในตัวลำโพงนะครับจะให้แอมป์นะครับเป็นภาคขยายแบบคลาส D มาให้ โดยนะครับมีกำลังขับอยู่ที่ 300 วัตต์และ peak สูงสุดเนี่ยได้ถึง 600 วัตต์เลยทีเดียวครับ
มาถึงขั้นตอนสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับ System Home Theater นะครับก็คือการติดตั้ง ในส่วนของการติดตั้งเนี่ยการ setup ลำโพงเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นขั้นตอนที่ทำให้ลำโพงทุก channel ในระบบเนี่ยมีความประสานกลมกลืนกัน ซึ่งสำหรับ AV Receiver รุ่นนี้เนี่ยจะให้ระบบ Auto Calibration เนี่ยมาถึง 2 แบบด้วยกัน คือ AccuEQ กับ Direct Live ทั้ง 2 อันนี้ก็คือเป็นระบบ Auto Calibration เหมือนกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ Direct Live เนี่ยจะเป็นระบบที่มีความซับซ้อนมากกว่า
ก็เลยต้องใช้แบบว่าหน่วยการประมวลผลที่ค่อนข้างซับซ้อนเลยต้องใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับที่ชื่อว่า Onkyo Controller ครับ โดยแอปนี้เนี่ยก็มีให้ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบบริการ iOS และ Android เลย โดยการใช้งานนะครับก็ต้องใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยร่วมกับ My Auto Calibrate นะครับหน้าตาลักษณะแบบนี้ครับ
ซึ่งในส่วนของผลการใช้งานนะครับ ก็พบว่า Dirac Live เนี่ยให้ความเที่ยงตรงแม่นยำดีกว่า AccuEQ เดิมนะครับ โดยในส่วนของความเที่ยงตรงในการปรับเซตลำโพง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชดเชยระยะห่างของลำโพง การ balance ระดับเสียง การกำหนดจุดตัดความถี่ หรือแม้แต่เรื่องของ phase นะครับ Dirac Live เนี่ยก็มีส่วนช่วยทำให้ประหยัดเวลาในการ setup ที่เดิมเนี่ยมีความยุ่งยากเนี่ยได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าผลลัพธ์เนี่ยจะมีบางจุดที่อาจจะต้องทำการ fine-tune เพิ่มเติมเนี่ยแต่ก็ดำเนินการจากเดิมไม่มากนะครับ ใช้เวลาไม่นานนัก โดยรวมถือว่าให้ความลงตัวได้ดีทีเดียวครับ
หลังจากทำการ setup เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาฟังเสียงจริงของ Onkyo TX-NR7100 กับลำโพง Klipsch Reference Premiere กันครับ
Engage drones. Route set.
สำหรับการดูหนังนะครับเครื่องเสียงชุดนี้เนี่ยเรียกว่าออกแบบมาเพื่อการดูหนังจริงๆในส่วนของลำโพงหลักแต่ละตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงคู่หน้าลำโพง center ลำโพง surround คู่หลังนะครับเมื่อทำงานร่วมกันเนี่ยด้วยเสียงแหลมนะครับจากลำโพง tweeter อย่าง Tractic Horn ทำงานร่วมกับดอกลำโพงวูฟเฟอร์นะครับแบบ Cerametallic นะครับที่ให้ลำโพงเนี่ยมีน้ำหนักเบาจึงให้เสียงหัวเบสที่คมนะครับหากเราสังเกตนะครับจากพวกเสียงต่างๆนะครับอย่างเช่นเสียงปืนเสียงรถเสียงเหล็กกระทบกันต่างๆนะครับจะมีความกระชับมีแรงปะทะที่ดี ลำโพง center นะครับเนื่องจากตัวตู้เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับจึงให้เสียงพูดเนี่ยที่ใหญ่อิ่มหนา รวมถึงเสียงเบสจากลำโพงซับวูฟเฟอร์ในชุดนี้นะครับก็ให้เสียงเบสเนี่ยที่ลงลึกได้ดีหนักแน่นนะครับโดยรวมเนี่ยให้เสียงที่กระหึ่มลุกเร้าฟังสนุกตอบโจทย์คอหนังแอคชั่นอย่างแน่นอนนะครับ
This thing called love, it cries in the cradle all night. It swings and it jives. It shakes all over like a jellyfish. I kinda like it. Crazy little thing called love.
Can't be your side bitch, that shit ain't fly, bitch. Can't be your pilot, can't be your private. Make me your obvious. If I ain't your husband, I can't be your hybrid. I heard you married. I bet he treat you like Virgin Mary. You like it dirty and I'm Dirty Harry. I thought we was some lovers, canaries. Word to Larry.
Klipsch ขึ้นชื่อในเรื่องของลำโพง cinema แต่ที่โดดเด่นไม่แพ้กันสำหรับรุ่น Reference Premiere คือน้ำเสียงที่ใช้ฟังเพลงได้ตามแบบฉบับ Audiophile ครับ ซึ่งขนาดที่ใหญ่ของ RP 8000F จึงให้ปริมาณเบสได้หนักแน่นเต็มอิ่ม จะฟังเอามันหลากหลายแนวก็ได้น้ำได้เนื้อดีมาก เบสลงได้ลึก ให้การแจกแจงรายละเอียดชิ้นดนตรีได้เด่นชัด และด้วยน้ำเสียงที่เจือความอิ่นหวานนิดๆของ Onkyo ก็ช่วยส่งเสริมให้ได้น้ำเสียงที่ผ่อนคลาย ฟังเพลงร้องได้เพลินมากๆ นอกจากนี้เมื่อทำงานร่วมกับ Dirac Live สามารถจัดการกับความถี่ delay และ phase ได้อย่างแม่นยำขึ้น ย่อมมีส่วนช่วยให้คุณภาพเสียงทั้งการดูหนังและฟังเพลงลงตัว น้ำเสียงมีความกระจ่างคมชัดมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ดีด้วยขนาดลำโพงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ทั้งในส่วนของลำโพง center แล้วก็ลำโพงตั้งพื้นนะครับ การใช้งานเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องการพื้นที่ตั้งวางค่อนข้างมาก กรณีที่ใช้งานในห้องเล็กพื้นที่จำกัดนะครับ อาจมีความเป็นไปได้ที่ปริมาณเบสเนี่ยอาจจะเด่นล้ำกลบย่านความถี่อื่นนะครับ ในบางสถานการณ์ฟีเจอร์ Room EQ ของ Dirac Live เนี่ยอาจจะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำให้จัดการกับปัจจัยแวดล้อมให้เหมาะสมก่อน ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และหากมีความจำเป็นต้องใช้ Room EQ เนี่ยความผิดเพี้ยนก็จะน้อยลงครับ
นะครับแล้วมาถึงตรงนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยแล้วว่าระหว่างนะครับ AVR Onkyo TX-NR7100 กับ AVR นะครับ Integra DRX 3.4 เนี่ยทั้ง2รุ่นนี้มีความแตกต่างอย่างไรครับ
ก็จริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยหากดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ในส่วนของ Integra เนี่ยจะได้เปรียบตรงที่มีช่อง Pre Out 9.2 Channel นะครับ อนาคตเนี่ยเราสามารถอัปเกรดเพิ่ม Power Amp ได้ อย่างไรก็ดีถ้าเกิดสมมุติเราดูในส่วนเฉพาะ Power Amp นะ ทั้งคู่เนี่ยจะมีกำลังขับเท่ากันที่ 100 วัตต์นะครับต่อ Channel ที่ 8 โอห์ม งั้นถ้าดูจากอย่างเงี้ยเราจะคิดว่าเสียงมันน่าจะคล้ายกันมันน่าจะเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันมีความแตกต่างอยู่บ้างนะครับโดยในส่วนของ
มันต้องใช่มันน่าจะเหมือนกัน
Onkyo เนี่ยจะให้ความผ่อนปรนมากกว่า ในขณะที่ Integra เนี่ยจะดูมีความเด็ดขาดมากขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่มีงบประมาณเนี่ยก็อาจจะลองดูเป็น Integra ได้นะครับ แต่ว่าใครที่งบจำกัดตัว Onkyo เนี่ยที่มีระดับราคาต่ำกว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าน่าสนใจครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมของ AVR นะครับ Integra DRX 3.4 เนี่ยก็สามารถไปดูรีวิวเขียนนะครับตามลิงก์ที่แนบไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
ครับ ราคาตั้งของ Onkyo AV Receiver รุ่น TX-NR7100 อยู่ที่ 49,900 บาทครับ ซึ่งราคาจะต่ำกว่า Integra DRX 3.4 อยู่ 10,000 บาท
ส่วนชุดลำโพง Klipsch นะครับทาง Star Republic เนี่ยกำลังทำโปรโมชั่นอยู่นะครับสามารถติดตามข้อมูลนะครับจากตัวแทนจำหน่ายโดยแอดไลน์ @StarRepublic เพื่ออัปเดตราคาล่าสุดได้ครับ
คือข้อดีของ AVR นะครับ คือเราสามารถจับคู่กับชุดลำโพงได้หลากหลาย หากงบไม่ถึง Reference Premiere ชุดนี้นะครับ ก็สามารถจับคู่กับซีรีส์ Reference ที่มีราคาย่อมเยาวกว่าได้ สามารถเลือกได้ตามงบประมาณเลยครับ
สุดท้ายนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็เชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ